สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีสู้บอสเร็นนาล่าราชินีจันทร์เพ็ญแบบง่ายๆ วิธีสู้ใน phase แรก เราจะต้องเข้าไปโจมตีลูกกระจอกที่มันร้องเพลงอยู่ ตัวมันจะมีกลมๆสีทองครับ ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็มองหาตัวต่อไป โจมตีให้ครบสามตัวนะครับ แล้วบอสจะร่วงลงมาให้เราตีได้ เราตีไปสองตัวแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวเดียว ตรงนู้นตรงนู้น อืม ครบสามตัวแล้ว ทีนี้เราก็รอตีบอสได้เลย แทงไม่ยั้ง โจมตีไปสักพักหนึ่งก็เตรียมถอยนะครับ พอเริ่มมีแสงสีทองให้รีบกลิ้งออกมาเลย ทีนี้เราก็กลับไปตีลูกกระจอกที่มันร้องเพลงเหมือนเดิมนะครับ ตัวสีทองทองตัวนี้ แล้วก็มองหาตัวต่อไป บางทีมันก็ไปหลบอยู่หลังตู้หนังสือนะครับ เราอาจจะต้องฟังเสียงแล้ววิ่งตามหาหน่อย ครบสามตัวแล้ว ล่วงมาก็จัดชุดใหญ่เลย ทำ damage ให้ได้เยอะๆครับ จะได้ไม่ต้องไปวนตีลูกกระจอกหลายรอบ อืม เรียบร้อยครับ แต่ยังไม่จบครับ เดี๋ยวไปลุยต่อเฟสสอง เริ่มมาก็วิ่งเฉียงหลบการโจมตีก่อนเลย พอหลบได้แล้วให้กด summon เรียกหมาป่าหลงฝูงออกมา หมาป่าจะช่วยโจมตีบอสให้เสียจังหวะบ่อยๆนะครับทำให้เราเข้าไปโจมตีได้ง่ายขึ้น วิ่งเฉียงออกไปด้านข้างแล้วก็เข้าไปโจมตีบอส แทง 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 โอ้โห เป็นไงเล่า ท่านี้อันตรายครับ อุ้ย เติมเลือดแป๊บ นี่ครับ หมาป่าเราช่วยอย่างดี เราก็เข้าไปแทงต่อ หลบออกข้างครับ แล้วก็วิ่งเฉียงเข้าไป แทงไปเรื่อยๆครับ ถึงกับซูดเสียบซะเลยอืมเอาครับ บอสเหลือเลือดไม่เยอะแล้ว แทงไปรัวๆอุ้ย เสียจังหวะ ถอยก่อน ถอยก่อน ท่านี้ก็แรงนะครับ ระวังให้ดี ให้เราวิ่งหนีพลังดวงจันทร์นะครับเอาละได้เวลาเสียบ เรียบร้อยครับ ชนะเรนลาน่าได้แบบง่ายๆ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ดูคลิป Elden Ring ได้ที่ Channel นี้อีกนะครับ
Dither not. Come out.